เริ่มต้นที่พี่ปราบดาแล้วกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
กับโปรัเจกต์นี้ครับ
บ ครับ
ดาราบุปผาฆาตกรรมครับมายังไงฮะกับการทำโปรเจกต์นี้กับ Netflix
ก็เป็นไอเดียเริ่มแรกจากที่ผมอยากทำหนัง สืบสวนสอบสวนเพราะว่าเป็นเรื่องแนวที่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วนะครับก็มีความฝันว่าวันหนึ่งจะได้ทำก็มีไอเดียว่าตัวละครหลักของเราเนี่ยจะเป็นดาราซึ่งเป็นนักจัดดอกไม้ ซึ่งมันจะทำให้แบบแตกต่างไปจาก สืบสวนสอบสวนเรื่องอื่นๆที่มีมาก็นำไปเสนอ Netflix ครับ
ความต่างมันอยู่ตรงไหนฮะกลิ่นของทำไมต้องเลือกของเอากันนักจัดดอกไม้มาเป็น ธีม
เพราะว่านักจัดดอกไม้เนี่ยจะมีไหวพริบหรือว่ามีปรัชญาในการทำงานที่ต่างไปจากอาชีพอื่นๆแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีคิดหรือมุมมองที่เราสามารถมาปรับใช้กับการสืบคดีไขปริศนาในแนวสืบสวนสอบสวนได้
อย่างเส้นเรื่องเรื่องนี้มันมีความซับซ้อนมากน้อยขนาดไหน
ก็ ซับซ้อนพอสมควรคือดูเข้าใจดูสนุกครับแต่ว่ามันก็จะมีการพลิก มีหักมุมมีการหลอกว่าตัวละครตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวน่าสงสัยอะไรเงี้ยไปตลอดทั้งเรื่อง
แต่ละ EP นี้ผู้ชมนี่คาดเดาไม่ถูก
คิดว่าไม่น่าจะถูก ไม่น่าจะถูกแต่ถ้าเดาทุกตัวก็ต้องถูกสักตัว
casting นักแสดงเซตนี้มายังไงฮะพี่ปราบ
มันเป็นหนังแนวที่ต้องใช้การแสดงที่เชื่อดเฉือนกันระหว่างหลายตัวละครแล้วก็ในเรื่องเนี่ยมีทั้งสองครอบครัวซึ่งมีตัวละครเยอะนะครับเราก็อยากได้นักแสดงที่มีความสามารถที่สุดอะเท่าที่เราจะหาได้แล้วก็แบบ มันก็คือการผ่านการพูดคุยว่าตัวละครคนนี้น่าจะเหมาะกับนักแสดงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนคิดที่ตัวดาราเนี่ยคือหน้าพี่ย่าลอยเลยมาเลยไหม
หน้าพี่ย่าลอยมาไม่ว่าจะเรื่องไหนนะพี่ย่าก็ลอย
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มี witness เต็มเลยนะคะ
ครับครับครับ
แต่ละคนเห็นบอกว่า character คือมันมีความซับซ้อนมันมีความแบบ
แต่เออ
น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยมันวางไว้ยังไงบ้างสำหรับตอนแรกเลยตั้งแต่
ก็ตั้งแต่ตอนแรก
ใช่
คือทุกคนในครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเหตุผลที่จะเป็นได้ทั้งฆาตกรแล้วก็เป็นได้ทั้งฝ่ายที่สนับสนุน อีกฝั่งหนึ่งคือทุกตัวละครจะมีเหตุผลที่น่าสงสัยหมดเลย
งั้นขอเริ่มที่ตัวละครเลยแล้วกันนะฮะ
ตัวละครเลยครับ
พี่ย่าก่อนเลยแล้วกันนะในฐานะ
พี่ยาก่อนเลยตัวแรก
ค่ะได้ค่ะ
ดารา บทบาทที่เป็นยังไงครับพี่ย่าครับ
ก็รับบทเป็นดารานะคะเป็น florist เป็นนักจัดดอกไม้ที่แบบเก่งมากๆ ชื่อดังมากๆ แล้วดันได้มาทำงานแต่งของโอมกับนาริสาค่ะ แล้วอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ตัวละครของดาราจะเป็นอะไรที่แบบ ลึกลับซับซ้อน แต่เชื่อว่าทุกคนจะต้องแบบอยากรู้ว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้ ไม่อยาก spoil ไปมากกว่านี้เพราะว่าอีกแป๊บเดียวก็จะได้ชมกัน
ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดไม่หลุด
แต่การจัดดอกไม้อย่างนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับการฆาตกรรมยังไง
จริงๆ เอาจริงๆนะคะย่ารู้สึกว่ามันเป็น contradiction ที่สวยมากๆค่ะ รู้สึกว่า backdrop ของการฆาตกรรมที่เป็นดอกไม้การสืบสวน backdrop เป็นดอกไม้ มันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆค่ะ จริงๆอ่ะการจัดดอกไม้คือการทำให้ความตายอ่ะมันสวยแบบให้นานที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าการที่เรามาเล่าเรื่องฆาตกรรมผ่านดอกไม้ ดอกไม้มันมีทั้งสวยบานเน่าเฟะสลายไปมันก็เหมือนการตายเหมือนกันค่ะก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะทางโน้นอีกนิดนึง
ฝั่งโน้นเหรอ
แพท
หนูเหรอคะ
อีกหนึ่ง
คำถามคืออะไรนะคะหนูเหม่อ
บทบาทตัวละคร
เมื่อกี้หนูเหม่อ เฮ้ยอ่ะคำถามคืออะไรคะ
ตัวละครในเรื่อง
บทบาทของเราในเรื่อง
นริสา
ถ้าเป็น checklist ของความแบบเป็นผู้หญิงที่ perfect อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเช็คครบทุกข้อประมาณหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นไปได้ แพทว่าแบบผู้หญิงในอุดมคติของผู้หญิงหลายๆคนก็อยากจะ checklist แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความยากของตัวละครตัวนี้
เพราะ checklist ครบเนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยยากสำหรับหนู
จะทำให้ครบทุกข้อเนาะ
จะทำให้โอ้โหอ้าว
มันเล่นยากไหมจริงตัวละครตัวนี้มันต้อง checklist
ที่จริงมันแอบยากประมาณหนึ่งเลยสำหรับตอนแรกไม่คิดว่ายากคิดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเก๊กนิดเดียวเก๊กนิดนิดเดี๋ยวได้แล้วยากเฉยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ suffer ทรมานอยู่เป็น10คิวประมาณหนึ่งมันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
พี่โดนิดนึงพี่โด
นี่ตัวเด็ดค่ะตัวเด็ดเลย
ทำริว
อ๋อ
เฮ้ยถามแม่ผมถูกแล้วครับ
พี่โด
ผมจะบอกให้ตอนที่ผมเห็นเขานะแบบว้าวส่งพลังโหดทุกเทค
เออ
แม่ผม
มาทุกซีนเลยเหรอ
พอเข้าปุ๊บ3 4 5 4 3 2ปุ๊บ
ใช่
นี่เขาเรียกว่าถึงทำถึง
ทำไมครับ
ความถึงยังไงพี่โดความถึงยังไงครับ
คือประภาเขาจะเป็นคนแบบเสียงดังนะคะคิวแรก ๆที่ถ่ายก็เขินตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าตอนเริ่มต้นนะคะน้องๆเขาก็บอกว่าขอเล่นแบบหนักๆแต่พอเล่นไปเรื่อยๆอะค่ะ ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มีวันหนึงเข้ากับแพทแพทก็แบบหัวเราะแล้วก็แบบเอาแบบนี้เลยเหรอพี่โดเออช่วยช่วยอดทนพี่นิดนึง
พี่เราถามว่าพี่เสียงดังไปเพราะวะบอกว่าเฮ้ยไม่ดังพี่
ใช่ก็จะเป็นคนแบบว่า กลัวคนไม่รู้ว่าเราอยู่ในนี้เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงที่แต่งงานกับลูกชายคนโตของบ้านตระกูลจีนนะคะเรารู้สึกว่าเราต้องเสียงดังเราจะมีอำนาจมากกว่าทุกคนนะคะ บอกได้แค่นี้ค่ะ
แก๊งหนุ่มๆนิดนึงไหมหนุ่มๆนิดนึงนะพี่นะแบบนักการเมือง
เปิดทางเปิดทางเปิดทางค่ะ
สวัสดีครับ
เราคือโจทย์หลักของเรื่องหรือเปล่า
ตัวหลักครับ ตัวตายครับตัวตายตัวโดน
ก็โดนตัวโดนตัวโดนยังไงพี่นะ
ดีฮะก็นอนก็สบายดี นอนก็ง่ายดี
แต่เขาเลือก choice ตายแบบลืมตาด้วยนะคะ
เออแต่ตายไม่ง่ายนะตายลืมตา
แต่การเป็นนักการเมืองบอกพี่นะที่ต้องแบบว่าโอ้ยแล้วต้องไป
พลิก
ทำเวิร์กช็อปกับตัวนักการเมืองจริง
ของยากมากเลยนะผมต้องไปนั่งดูคลิปแบบ การแถลงข่าวการปราศรัยอะไรเงี้ยไปดูTED Talk ไปดูการแบบ convince คน การโน้มน้าวใจคนอะไรเงี้ยการวางมือ การวางสายตา movement อะไรเงี้ย
ๆทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยครับ
ถ้ามันมีคนเชื่อจริงๆนะคะ มันมีซีนหนึ่งที่แบบขึ้นรถไปหาเสียงกัน แล้วเหมือนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ตะโกนถามว่าแบบหนูพรรคอะไรลูกพรรคอะไร
แล้วก็
พี่นางก็ตะโกนกลับไปถ่ายหนังพี่ถ่ายหนัง
แล้วเขาแบบเอาผลไม้ใส่ถุงแล้วก็วิ่งตามรถแห่แบบจะเอามาให้
หนูกลับเซตหนูได้อะไรนะได้ผลไม้ได้ดอกไม้ได้นมสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือได้ feel จริง
ครั้งเดียวครั้งหนึ่งในชีวิตครับคงไม่มีอีกแล้ว
แต่บทนี้มันยากไหมพี่นะเอาจริง
ยากครับ ยากยาก
จุดพีคของมัน
กังวลทุกรอบเลยที่จะแบบเล่น
จุดพีคของมันอยู่ไหนครับตัวละครตัวนี้พี่นะ
อยาก
จุดพีคของมันอยู่ตรงไหนสำหรับตัวละครตัวนี้พี่
โอ้ผมว่า มันพูดไม่ได้อะมันอยู่ในตอนต่อๆไปครับ
มันแบบ
มันอยู่ในเนื้อเรื่องใช่ มีจุดพีคทุกตัวละครครับ
ตัวละครมีจุดพีคของตัวเองมีปมของตัวเอง ต่อเลยค่ะครับ
อยากขาย
พี่ตามได้อยาก
อยากขายใครไหม
ภูวินภูวินภูวิน
ภูวินมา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 
หนุ่มน้อยนิ่งๆเงียบๆแต่ว่า ทำบัตรใจอยู่
ตระกูลเราเป็นยังไงครับภูวิน
ครับผมทางตระกูลผมใช่ไหมครับผมก็จะเป็นทางครอบครัวของฝั่งพี่แพท หรือนาริสานะครับผมก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้นะครับผมแล้วก็จะมีคนที่ดีใจแล้วก็เสียใจกับการจากไปของคุณโอม
พอละพอละพอละ
โอ้โหมีคุณเบรกด้วย ตัวละครตัวนี้เป็นไงสำหรับภูวินกับการเล่นในงานครั้งนี้
ครับผมผมรับบทเป็นคริสนะครับผมในเรื่องก็จะเป็นศิลปิน ครับผมก็เป็นหลานชายคนโตของ บ้านตั้งสินทรัพย์ก็จะได้รับอิทธิพลแล้วก็ได้รับ สิทธิพิเศษ ในครอบครัวของคนจีนเนาะ
ตัวซุงงาตัวซุง
ใช่ด้วยความที่ว่าเป็นทั้งหลานชายคนโตแล้วก็ ดันมีการงานที่ดีอีกก็เลย จะมีเรื่องที่ทำให้ ขัดแย้งกันในครอบครัวบ้าง
มันเป็นจุดพลิกของเรื่องเหมือนกันเหรอเรา
ครับจุดพลิกไหมไม่น่าครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่า ทุกอย่างในเรื่องสำคัญ คนดูก็เก็บรายละเอียดดีๆแล้วกัน
เร็วเร็ว
เร็วมา
พี่บอกให้เร็วพูดว่าอะไรนะ บอกว่าคนดูจะอะไรนะ คนดูจะรู้สึกว่า
ตอบเองไหม
เอาอย่างนี้มา เลย
คนดูจะรู้สึกว่าขอบคุณที่มีผมในเรื่องนี้
ผมว่าคนดูจะขอบคุณที่มี โอ้โหไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาก็ ผมเป็น ผู้ช่วยพี่ญาญ่าครับในเรื่องจะคอยแบบสืบสวนอะไรเงี้ยแบบไปด้วยกัน อ้าวผม มันฉีกไปหน่อยไงไม่เอาไม่เอาไม่เล่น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 เมื่อกี้ไม่ซื้อครับเมื่อกี้ไม่ซื้อครับ แล้วก็ ผม character อาจจะเป็นแบบ ตัวหนึ่งที่ทำให้คนอื่นยิ้มได้นิดนึงครับใช่แบบพักเบรกความเครียดครับ
ขอมุกนึงขอมุกนึงก่อนไป
สวัสดีครับ
แค่นี้เหรออยู่โอ้โห พี่ปราบดา
แฟรี่แฟรี่
ทีละคนเลยฮะ
สวัสดีค่ะว้ายหนูขอโทษ
ตื่นเต้นไหมคะบอกว่าตื่นเต้นมากสำหรับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ทุกคนคือรุ่นใหญ่แล้วหนูแบบเด็กสุดด้วย
ไม่นะไม่ได้
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ค่ะวัยรุ่น
เป็นไงฮะกับเรื่องราวของเราเป็นไงฮะ
ของหนูก็เป็นเรียกเป็นลูกของแม่ค่ะ เป็นลูกพี่โด แล้วแบบอย่างที่บอกคือเป็นพี่ภูวินก็จะเป็นเหมือนพี่ชายของตระกูลใช่ไหมคะหนูก็เป็นน้องเล็ก แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยแล้วยิ่งเป็นแบบ ตระกูลคนจีนก็จะถูกแบบว่า ต้องอยู่ในกรอบประมาณนึงค่ะ เรื่องนี้หนูแทบจะแบบไม่ได้ยิ้มเลยเป็นแบบว่า character ที่ต้องแบบว่ามีอะไรเก็บไว้ในใจเยอะนิดนึงค่ะ
ก็มีปมเหมือนกันคนนี้มีปมเหมือนกัน
ขอเสนออีกหนึ่งตัวเด็ดค่ะ
นี่ตัวเด็ด
โอ้ย
ตัวเด็ด
No โอเคค่ะคำถามอะไรนะคะ
ตัวละครที่เราเล่นแพม
ก็หลาย ๆ คนก็จะเห็นจาก teaser ว่าแพมเป็นคนที่ชอบเหวี่ยงอยู่ตลอดเวลาค่ะเขาจะเป็นตัวละครที่แบบว่าด่าทุกคนไปทั่วอะไรเงี้ย ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าน่าสนใจตรงที่เขาเป็นเด็กจากตระกูลที่ค่อนข้างเรียกว่าเลี้ยงมาดี แต่ว่าหลาย ๆ คนก็จะสงสัยว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงมาดีเนี่ยเขาจะเจอกับความกดดันแบบไหน จึงทำให้เขากลายเป็นคนแบบนั้น รู้สึกว่าเรื่องราวของตัวละครที่จะเล่าในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะ
มันมีปมที่จะต้องคลี่คลายอะไรยังไง
เยอะค่ะ
เยอะปมตัวละครเราปมเยอะมากเลยเหรอ
ทุกคนเยอะค่ะ
ทุกคนมีปมหมดเลย
ทุกคนมีปมหมดเลยค่ะ
คนนี้ยิ่งเฉลยไม่ได้อย่าง
จะเป็นปมเฉลยไม่ได้
สุดท้ายค่ะ
คำถามว่าอะไรนะคะ
ตัวละครบทบาทในเรื่องนี้
สุจารีค่ะ ก็เป็นสะใภ้คนที่สองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีบทบาทอะไรในบ้านหรอกเขาก็แบบอยู่กับสามีชิลๆแต่ว่าเขาสามารถอวดได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีลูกชายให้กับตระกูลเพียงหนึ่งเดียว ลูกเป็นภูวินเลยนะคะ ลูกเป็นภูวินดิฉันจะมีลูกเป็นภูวินได้แบบนานๆที <laughs> ก็คือเอาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้องปกป้องลูกค่ะ ไม่ว่าอะไรที่มันกระทบลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อที่ให้แบบลูกเรา ไม่ต้องโดนครหาอะไรใดๆ ก็ต้องรอติดตามไปว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นนะ ฝากนิดนึง
อ๋อก็ ฝากซีรีส์ Netflix เรื่องใหม่นะครับ ดาหลาบุปผาฆาตกรรม ฉายวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นะครับ พร้อมกันกว่า 190 ประเทศทั่วโลกที่ Netflix เท่านั้นครับ
สตรีมมิ่งพร้อมกัน6 EP เลยไหมครับ
ใช่ครับ พร้อมกัน
ดูรวดเดียวได้เลย
ดูรวดเดียวได้เลย ดูซ้ำก็ได้ ดูทุกวันก็ได้ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอ